ปิดท้ายวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูขาประจำกับคุณขวด เขียนลงในหนังสือพิมพ์ Daily News ค่ะ วันนี้นะคะเป็นรูป โต๊ะสนุกอภิปรายค่ะ ฝ่ายค้านก็เตรียมไม้เลยนะคะ เตรียมสอยอุ้งอิง แต่ว่าจะไปกระทบทักษิณแล้วก็ลงหลุมไปเลยค่ะ
เอออ่ะทำไมต้องใส่เสื้อเหลืองด้วยไม่เข้าใจเลย
อ้าว
เพราะอะไร
มันสีส้มหรือเปล่าพี่เก่ง
เออพี่ตาบอดสีใช่ไหม
<laughs> ว่าแบบส้มๆเหลืองๆส้มอ่อนเหลืองเข้ม
ฮะ อ๋อเขา ก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะซักฟอกนายกอิงคนเดียว
ค่ะ
แล้วในเวทีเนี่ยเขาบอกว่าก็จะพาดพิงถึงพ่อนายกด้วย
ใช่ค่ะ
จะลงหลุมไหมศึกซักฟอกรอบเนี้ย
ต้องรอติดตามดูนะคะ
เขายังตกลงวันกันไม่ได้เลยนะว่าท้ายสุดจะ กี่วัน
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยลุงป้อมตอนนี้เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
ลุงป้อมเตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมเปิดดีลลับนะคะ เพื่อ สอยศึกซักฟอกนายกอิงค่ะ เดี๋ยวรอติดตามลุงป้อมนะคะ ไปอภิปรายในสภาค่ะ
อันนี้ครั้งแรกที่แกเข้าสภาเลยไหมหรือครั้งที่สอง จำได้ไหม
แกเข้าไปเซ็นชื่อไงพี่เก่ง
อ๋อ
<laughs>